ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษนะครับที่ทางกลุ่ม ของ ผู้ที่รักในเรื่องของดนตรีเนี่ย ได้รวมตัวกัน นะครับก็ได้ทำเรื่อง ขอการสนับสนุนนะครับการ ฝึกซ้อม เรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะครับให้ชื่อ โครงการสืบสาน ภูมิปัญญา อนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอีสาน นะครับ ก็ได้ ทำเรื่องของงบประมาณไปยัง กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ และของงบประมาณมาสนับสนุนในกลุ่ม ผู้ ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในเรื่องของดนตรี สืบเนื่องมาจากดนตรีพื้นบ้านอีสานนั้นนะครับก็นับวันจะหดหายไป โดยเฉพาะ พื้นถิ่นพื้นบ้านจริงๆไม่มีโอกาสได้เรียนเท่าที่ควรส่วนมากก็จะ ไปทุ่มเทในเรื่องของทางวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนะครับหรือระดับมัธยมศึกษา บางโรงเรียน นะครับ ดังนั้น กิจกรรมในเหล่านี้ก็น้อยลดน้อยถอยลงก็เลยเห็นว่าถ้าไม่มีการได้ต่อยอดไม่มีการสืบสาน ลงสู่พื้นถิ่นนั้นคงจะหายไปนะครับ ดังนั้นก็เลย ได้ทำเรื่องขอสนับสนุนไปยัง กรมส่งเสริมนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ในนามของศิลปินแห่งชาติก็เลยคิดค้นโครงการนี้ขึ้นมาก็ขอเรื่องเข้าไป
หญิงปัทมากุลวงศาค่ะ
อ๋อวันนี้มาฝึกอะไรเอ่ย
มาลำค่ะ
มาลำ มาลำวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เคยลำมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยลำ มีเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยกี่คนเอ่ยเนี่ยที่ลำด้วยกันเนี่ย
อืมไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ
แต่ก็เยอะค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกน่าจะยังเหนื่อยอยู่เนาะ
ค่ะ
เออวันพรุ่งนี้มาใหม่คิดว่าจะดีขึ้นไหมคะ
ห้าสิบห้าสิบ
เออห้าสิบห้าสิบเอาสู้ๆนะคะ
ในกลุ่มเป้าหมายจริงๆเนี่ย เราตั้งไว้ใหญ่พอสมควรนะครับ กลุ่มตั้งกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ เริ่มต้นที่ หกกลุ่มเป้าหมาย นะครับ ก็คือห้าห้องเรียนนะครับกลุ่มเป้าหมายนี้จะเริ่มต้นที่อำเภอหนองพอกซึ่งเป้าหมายของเราก็ตั้งไว้ที่ มีโรงเรียน มีสถาบันการศึกษาห้าแห่ง แล้วก็ก็มีประชาชนทั่วไปอีกหนึ่งแห่งนะครับรวมเป็น เป็นหกกลุ่มพอดี
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปัทมาศมุลมานัสนะคะ เป็น ครูโรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากพ่อครูทรงศักดิ์ปทุมศิลป์แล้วก็ คณะวิทยากรทุกท่านนะคะ ท่านมีความรู้ความสามารถนะคะมามาให้ความรู้กับ นักเรียนของเรา ซึ่งเป็นโอกาสดีนะคะ โรงเรียนก็ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้ นักเรียน ชาวโรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์นะคะ ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ แล้วก็ จะพยายามนะคะ กับนักเรียนสืบทอดวัฒนธรรมนะคะ ดนตรีพื้นเมืองรำพื้นเมืองของเรา ต่อๆไปค่ะ
สวัสดีครับผมนายวชิรากรกองสิงห์คูณข้าราชการบำนาญนะครับ ว่าเป็นครูสอนดนตรีในโครงการนะครับจาก โครงการดนตรีพื้นเมืองจาก กระทรวงวัฒนธรรม อันดับแรกพวกเราก็ได้รับโครงการมาก็รู้สึกดีใจ เพื่อ เยาวชนรุ่นหลังจะได้สืบทอดวัฒนธรรมอันดีซึ่งจะให้ตก ไปหาลูกหลาน เยาวชนรุ่นหลังอีกเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นในการที่ได้รับโครงการนี้มานะครับซึ่ง ศิลปินแห่งชาติอาจารย์ทรงศักดิ์ ประทุมศิลป์นั้นท่านได้ เสนอโครงการเข้าไปนะครับซึ่ง อันที่จริงแล้วเราได้เงินน้อยนิดแต่ว่าเราก็จะทำให้มันยิ่งใหญ่ให้ได้นะครับซึ่งในอนาคตต่อไปเราก็คิดว่า น่าจะขออนุมัติโครงการนี้ไปต่อยอดไปอำเภอต่างๆในจังหวัดร้อยเอ็ดให้ได้นะครับ
แต่ละโรงเรียน ก็มีหลักสูตรในการเรียนอยู่ โรงเรียนละ สี่สิบชั่วโมงหรือสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับหลักสูตรของเรา เป็นหลักสูตรเร่งรัด ตอนนี้ได้ดำเนินการมาแล้ว ได้สามโรงเรียนสี่โรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนนั้น เมื่อสอนเสร็จหลักสูตรแล้วก็สามารถที่ขึ้นแสดงบนเวทีนะครับเวทีตลาดวัฒนธรรมของเราเป็นการประเมินไปด้วยนะครับ นักเรียนเหล่านี้ <coughs> จะเป็น ผู้ที่สืบทอด ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับในโอกาสต่อไป เราจะส่งเสริมให้นักเรียนเหล่านี้ได้สังกัด ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม แล้วก็ สามารถที่จะนำต่อยอด ไปแข่งขันหรือจะไป เรียนต่อที่ไหนก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่ง ที่เกิดประโยชน์ มีคุณค่า นักเรียนทุกคนมีความสามารถที่จะสามารถเล่นได้รำได้ นะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายของเรา
เด็กชายเมธาวีมาเองครับ
เด็กชายเมธาวีมาฝึกดนตรีวันเนี้ยเป็นยังไงบ้างชอบไหม ชอบเราเล่นเครื่องอะไรครับ เราเล่นเครื่องอะไร
เล่นพิณครับ
เล่นพิณ เพิ่งฝึกวันนี้หรือฝึกมานานหรือยังเนี่ย
เพิ่งเล่น
เพิ่งเล่น คิดว่าเป็นยังไงจะเล่นต่อไหมครับหลังจากนี้ไป ชอบเนาะแล้วข้างๆล่ะเพื่อนล่ะเล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นพิณเหมือนกันครับ
เล่นพิณเหมือนกันเคยฝึกมาก่อนไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่เคยฝึกเลย อันนี้มาเล่นวันแรก คิด คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อเราไหมนี่ในอนาคตต่อไป
น่าจะมีน่าจะมีครับ
เออน่าจะมีอย่างน้อยก็เป็นการช่วยอนุรักษ์เนาะ ดนตรีพื้นบ้าน อ้าวเล่นเก่งๆนะครับสวัสดีครับ
นะครับเราต้องการที่นักเรียนของพวกเรานั้นได้มีการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมนะครับ ในเขตอำเภอหนองพอกนี้เป็นเป็นเป็นแห่งแรกในส่วนปีต่อไปนั้นเราก็จะมีการขยายออกไปต่างอำเภอตลอดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดทั่วทุกอำเภอก็คิดว่าจะมีโอกาสได้ ได้มีการถ่ายทอด นะครับในลำดับต่อไปในปีนี้เราจะตั้งเป้าไว้ที่กลุ่มของอำเภอหนองพอกในหกโรงเรียนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดโครงการแล้วสิ้นเดือนเมษายนนี้เราก็จะมีการประเมินผลแล้วก็อาจจะมีมหกรรมให้แต่ละโรงเรียนนำมาเล่นรวมกันบรรเลงนะครับถ่ายทอดออกเผยแพร่นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่เขามีใจรักในเรื่องของ ดนตรีพื้นบ้านอีสาน สืบต่อไปนะครับ